สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ อีหยังนี่
ใส่สามนิ้วติเลย
อีหยังเยกพากันได้หยังบัดเนี่ย
เรียบอาวุธ
เอ้า
เรียบอาวุธ
เอาพากันได้หยังเนี่ย
หมูขี้กระเดือนพร้อมที่จะรับการทดสอบแล้วครับ
ทั้งหมดต้อง
ตามระเบียบพัก
อย่าแถวก่อนมันเต้นมาได้ยังไง
เอาตามระเบียบพักนะจัดแถว
นี่ไง
อย่างพวกนั้นคือขาโกงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดแถว
ทั้งหมดจัดแถว
อีหยังนี่
ทั้งหมดจัดแถว
ไม่รู้
ไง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 
สองมือดิ
มือเดียวกันเลยมั้ง
มันมาสิเต้นเนี่ยมันก็สิส่งตัว
ใช่มันจะเต้นไง เอามันคือว่าหนากระดาษมันคือเป็นวงกลม
อย่าแน่บ่เห็น
เอาวงกลมก็วงกลมเอาเออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เริ่ม
เอาคู่คู่ไป
วันดูพ่อเออเอาไป
สลบป่ะลูกเมื่อ
คู่คู่
เมื่อคืนนี้สลบป่ะ
อุ้ยพ่อเงินเฮีย
สรุปค่ะ
เงินเฮียพ่อ
เงินข่อยบ่
ไปเลย
โอ้ยมี
อุ้ยไปเอง
แม่ใส่สนี่ลูกเอ้ยสี่สิบบาทอย่าเบาดังไรเถอะ
แม่ดวง แม่ดวงอยู่ใส่
แม่ใส่ซ้ำนี่อย่าเบาดัง
บอสัญชาตญาณตำรวจ
เดินบ่แมน
แมนเก็บไปแบบแจ้ง
ตำรวจหรือหนีตำรวจ
เอาหัวหน้า
สัญชาตญาณของ
เอาไหม
บอกกันเด้นี่
มามามา
เอา จำได้หอดใจเอาหอดหันก่อน
นับ
เอาน้ำเพชรยัง
ห้าหก
หนึ่งสอง เออ
ห้า
ห้า
เมื่อนั้นไปนอนฝันนับประสูนี่
อืม
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเละแล้วเละแล้วเละแล้ว พ่อหนูปวดหัวแล้วหนูขอลาออกค่ะ
ทำไม อหย่างคือเป็นอหย่าง
หนูหนูเริ่ม เริ่มเริ่มจะตึงหงิดตึงหงิดแล้วระหว่างกลุ่มขี้กระเดียนกับแมงงองแงงอ่ะ
กลุ่มพี่กระเดือน
กุ้มขี้ไก่เดือนเตี่ย
อืม
ใส่กุ้มขี้ไก่เดือน
กลุ่มพี่กระเดือน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตามระเบียบพัก
ตามระเบียบพักที่มาวันไหนอ่ะ
โอ
เอาไหมเอาไห้มตั้งใจเอาดีดีๆเอาดีๆนะ
ยตาย
ช้า ช้าช้า สาคืออย่างหูปะ
ห้าหก
เร็ว
แปดหนึ่งสองนี่
เอา เอาไหมห้า ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหก หนึ่ง ห้า
ถือว่า
สาม
ถือว่าบ่ถือ หนูเตะขาบ่ถือ
หนึ่งสอง
หนู ตะวันออก
เอาก็ได้
เอาตั้งวงให้เบิ่งแม่
เดี๋ยว
คบขาไปล่ะ
ตั้งวง
มา
เอาเอาเอียวตำยาเอียวตำเอียวตำ
สูงสูงสูง
เปิด เจ้ายังไม่อยากคอย
นี่สนะไอ
โอ้ยเอาสาระหน่อย กูจะกระปวดหัว
เอ้าเต้นเมื่อใดในทีไหน
เอา ว่าหนากุ้มไม่ได้ไปตั้งแต่ เดี๋ยวลงโทษยึดคืนหาติด
เนี่ย หยุดเพื่อนหยุดหยุด
โอ้ย
เขาบอกว่าอย่าง
วิ่งพื้น
เอาบ่ว่าอันโรงเรียนด้วยมันยึดพื้นไหม
มา
เอาไหม เล่าเล่าแท้ได้นี่ เอาไหม
มา
เอากุญแจรถมาด้วยครับ
ห้าหกเจ็ดแปด
เอากุญแจรถมาด้วยครับ
หายแล้ว
สองสาม ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ห้าหก
อหย่างลูกแก้มขึ้นไปนั่นค่ะ
หนึ่งสอง
เอาพ่อมันก็ถือแล้ววะ
เตะขาได้
มันแปลก
ค่อยยกก็
เตะขาได้
แปด เอาก็ยกจริงๆก็แปดแบบนี้
หนู หนูอย่าเตะแบบนี้เตะแบบโยก
กูอยู่ข้างหน้า
โยก
ไซโกอยู่เด้
หนูโยก อันนี้ก็โยก
โอ้ยมีแต่ห้าไว้มาได้มาสุด
กูอยู่ข้างหน้าไซโกเตโกเข้าอยู่
ไม่
ปัจจุบันใส่โกอยู่ดีหรอ
ไม่ยังนะ นักฟุตซอลเก่า
บ่ บ่ได้สาระอย่างเลยตอนนี้โอ้ปวดหัว
ก็ได้ยักเทียดอกดีไหม เอาไหม
เอาดีดี
เอาเขา
ซา
ไม่จากเราเลยอ่ะ
ตั้งใจแล้ว
ตั้งใจตั้งใจ
นักฟุตซอล
ห้า
หก
ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ด แปด ไป
นับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง สาม ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
หนึ่งสองสามสี่
อืม บอ
ห้าหก
แปดอยู่นี่
เจ็ด แปด
อันนี้ตั้งนี่ผู้หนึ่งกับไปไทยกับบลูกเอาไหม
นั่น ห้าหกเจ็ดแปด
ฐานนี่คืออยู่โดนแถคู่
หนึ่ง
หันนี่บ่ปล่อยค่ะ
อันนี้คือยูโดนแท้
เอาไหม
ด้านเดียว
ต้องผ่าน เอาไหมเอาช้าช้า
นะ โอเค
รู้จักคำว่าช้าไหมเมื่อกี้รู้ไหมว่าช้าหรือไม่ช้า
ไม่ ไม่ช้า
เออ
มา
วางหันบ่ช้าวางหันเร็วเอาไหม
เอาซะจ้า
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
ห้าเตะหกเจ็ด
หก แปด
แปดหนึ่งสองสามเตะสี่ห้าหกเจ็ด
ห้า หก แปด
แปด
ก็เตะว่ะแต่ว่ายกเลย
นี่แหละมันจะอยู่แค่สองแปด
เจ็ดแปด
นี่แค่เจ็ดสองสามแปด
แปดใน
เอามันสิข้าง มันจะขึ้นเอียงเกาะมันจะปึ๊บปึ๊บเตะสี่
สี่
ห้า
ห้า
หกเหยียบเจ็ดเตะแปด
ไม่ได้เตะ
เอาง่ายๆก็คือหกนี่คือหันมาอยู่ข้างหน้าแล้วอะ
ไม่ขอทิปหน่อยหมุนยังไงให้มันทัน หมุนมาทัน
เอา มันขึ้นหนีเนาะปึ๊บ
โอเค ปึ๊บ เตะยังนั่นอ๋อ
ห้า หกเจ็ดแปด
เจ็ดก็คือเหยียบเตะวันวะ
อืม
บอกเขาเหยียบเหยียบขึ้นสองขา
ยังนะเตะวัน
เนียน
อู้สีเด้อเอ้ย
ตรงหันมาอยู่ข้างหน้าแล้ว
สีเด้อเอ้ย
เชียร์เนี่ย
แต่ว่า หมุนน้ำแล้วก็
ตัวหนึ่งวะหนึ่ง
ยกขา
เตะ หก
เออเออ
โอ้ยลืมเตะ
แปด
ลืมเตะ
เลยทิ่มไปข้างหลังเลยสวกตาไปกระซังมัน เอาไหม
มา แปด
นี่คือคนเมาหรอ
ข้างหลังเนี่ย
ตั้ง
อันนี้เมาเรานั่น
ตั้งดี
ข้างหลังเนี่ย
ตั้งดี
ฮะ
ตั้งแบบนี้
ถ้าของก็ค่อยเอา
แมน
บีบเขาบีบเออแนม เออ
แมวคล้องเรื่อง
อ่างงอแบบนี้
เอามันไปทางไหนก่อนทางนี้แม่นวะ ใส่ใส่ก่อน
ดูไปดูมานี่ขิมสวยมากเลยเนี่ย สวยนะเนี่ย สวยจริง เออสวยจริงนะเนี่ย
มา
เอาสวยนะเนี่ย
อุ้ย
เอาดี
ขาหย่องเด้อน้ำแก้วนึง
แปดแรกเลย
ก็ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองสวยหรอกค่ะ
แปดแรกหอดแปดสาม
<laughs> โอ้ไม่ค่อยเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
เอา
ก็ไม่ได้คิดเลยใช่ไหม
พูดเล่น
ค่ะ
เอาหน้าใสสูพวกเนี้ย
หก เจ็ด
มีสิวอยู่ด้วย
แปด
เออสิวสาวธรรมดาแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปด
แปดหนึ่งสองสามเตะสี่หมุนห้า
สี่ ห้าหก
หกเหยียบเจ็ดแปด
เหยียบ
เออ
เตะ ห้าหกเจ็ด
ไม่หนูจะแทงเขาไม่ได้
โอมันส่งมวยลูก
ไม่เอา เตะขึ้นปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ยืน เออ รู้สิยังไง รู้สิยังไง
เอาครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจสุบนพี่น้องแกล้งนี้สิรอดบ่เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้พี่น้องขาเบิ้ง
เมื่อยแฮงถ้าตั้งใจก็ได้
อยู่มาเครื่องชั่วโมงอยู่ซ้ำนั่น
เสี่ยงมูหรือจะ
เอาไหม
ตั้งใจตั้งใจซ้ำ
บ่ได้ล้าบ่ให้ล้าผม
หามหามล่า
มาห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าเตะหกเจ็ด
สี่ ห้าหก เจ็ดแปด
แปดหนึ่งสองสามเตะสี่หมุนห้าหกเหยียบเจ็ด
ไม่เบิด
เปิดแทงเจ็ดเนี่ย สี่ ปึ๊บ
เอาพี่น้องครับเป็นกำลังใจเพื่อนพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ในคลิปหน้าจะพอไหมเบื้องเราจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเต้ยลำเพลิน Official พี่น้องครับเบิ้งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครับผู้นี้ครับนี่ ปงลงเปียงเดงปังลางรอดป่ะเนาะลูกสาว อัน
รอดอยู่ค่ะ
อันนี้จากแก้ม ตอนนี้มือที่สองแก้มง่ายสนิทแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งผ่านไปแก้มตอบเลยแหละนะเบิ้ง
แก้ว
<laughs> เอาพี่น้องครับจากไหนสู้ๆเป็นกำลังใจเล็กน้อยพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
มาสอนกัน